ฆาตกรวิ่งตามไม่ทันฆาตกรวิ่งตามไม่ทัน
ด้วยเดี๋ยวผมวิ่งไปเปิดประตูให้
หมุนหมุนหนึ่งทีอุ้ยไฮไลท์ไฮไลท์
เปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิด
โอเคขอโทษ
ต้องซ่อมก่อนก่อนที่เพื่อนจะโดน first พี่
โอเคครับไม่ใช่
ตัวนี้มันตีทีเดียวตายได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวอะไรอ่ะ
The Doctor
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
อ๋อ ไม่แค่นี่
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
จี มันแค่จีเฉยไม่ใช่หรอแล้วก็แค่ฮิวไม่ได้
สวยอยู่
ก็จะทำให้วิ่งช้า
ปาบอดรัวๆฆาตกรเนาะ
แล้วผมสี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ
ฆาตกรหลงแล้ว
เครื่องบนหรือว่าเป็นเครื่องบนไหม
ผมอยู่ตรงบ้านฟ้านะ
ปอนเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนเล่นไอ้นี่นะ
บ้านรูอ่ะบ้านรูอ่ะผมขอเรียกมันบ้านรูแล้วกัน
เพื่อนเล่นไม้เทพโอ้เพื่อนก็เชียร์ละกูอันนี้กู
แมทเทพฝั่งนู้นกูใช้ไปแล้วนะ
กูใช้ไม้นี้นะ
ตรงตรง
ใช้เลย
ตรงบ้านรูก็มีแมทเทพนะ
ถ้าไม่คิดว่ารอดก็ใช้ไปเลย
ปวดไม่เอากูอะ
เอาพี่ออมอยู่
ตรงบ้านรูมีแมทเทพอยู่
อุ้ย ใช่
เออคืออะไรอ่ะ
ตัดโดนสอง รอผมพี่มันรอผม
อุ้ยเฮียตกใจ
วิ่งเฉียนะ
มันทำไมมัน
ฉีกไปฉีกไป
มันมันขึ้นมันขึ้นอย่างนั้นน่ะ
ปอนอยู่ไหนปอน
ใช้ skill มันใช้ skill ผมอยู่
มันหลอกหรือของจริงหลอกหรือของจริง
อยู่อยู่เนินอยู่เนินอยู่เนิน ระวังนะมันมันมีไฟหลอกด้วยถ้าหลอนจัดจัดอ่ะ
เออไฟหลอกตามตูดกูอยู่ในตอนนี้นะหายไปแล้ว
ถ้า เออ
ต้องผมมีแมทเทพนะ
แต่ว่าแม้เมื่อกี้แม่งคอมโบได้เว้ยแต่ฆาตกรมันหลงกู กูมาขึ้นมันเสร็จฮิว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 น้องฮิว
อุ้ย
พี่ได้ไปรับชดากันต่อ
อันนี้คือแมทเทพใช่ไหมพี่หมดทรง
ใช่ใช่
เห็นพี่ออมไหมเฮีย
ร้อย
เล่น วาดนะวาดนะ ไอ้ตัด
เห็นผมเห็นผมเห็นผม
โอเคโอเคกูหล่อนไอ้ตัดหล่อนไปไป โอ้ยเชี่ยใครเล่นไม้เทพกู ไอ้ปื้อกูเล่นไปใช่ไหม ไม้เทพกู
ผมเล่นไปแค่แมตช์เดียวเอง
อ๋อ
แมตช์เทพแมตช์เดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรื่องนี้จะเสร็จแล้วด้วยว่ะ อุ้ยเชี่ย มาไวเกิน ไม่เฉียด ต้องกลับมาหากูนะ มาเครื่องพัง
หลุดง่ายอย่างวะไอ้เหี้ย
มาเครื่องพัง
อุ้ย
โอนว่ะ มันทำอะไรได้อะพี่ skill มันอะ
ช็อตได้เฉยมันช็อตได้เฉยไม่ต้องกลัว
ไฟมันจะหล่อน
ฮอตคือ
ทำ
เฉยๆไฟหล่อนเฉย
ทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้น อยู่ไหนแล้ววะ
ซ่อมซ่อมต่อผมซ่อมต่อมันเดินไป ลัดไล่อ้อยไปแล้ว
ๆอยู่กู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 
ปวดหัวอยู่น้อง
โลเคนอยู่กับผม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 
แม่น้องแม่น้อง เดี๋ยว
หายบ้าละ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
หาพี่ออม
หมุนหนึ่งทีว่ะหมุนหนึ่งที
ผมเมื่อกี้ผมเข้า safe zone แล้วผมรอดเลยว่ะ
เฮ้ยฆาตกรดังเป้งเลยปอนนี่เล่น แอล ที อยู่เล่น แอล ที อยู่
นี่ในเครื่องนี้
เอ้ย
กูเล่นไม้เทพละ
ไปเทพไหนเทพข้างข้าง แอล ที ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ายพีอ่ะ
อันนี้ แอล ที ใช่ไหมพี่ไม่ได้มอง
ฝั่งนั้นมัน combo ได้นะเว้ยพี่ใช่ใช่อันนี้แอลที
โอเคพี่พี่แล้ว
combo ได้ไอ้แมนนั้นน่ะทดสอบแมนนั้น combo ได้ดีมาก
พี่เล่นเอาทีต่อแล้ว
อุ้ยโอ้มันหลอกฝั่งว่ะพี่
เมื่อก่อนไม่เล่นกับกูแล้วเขาตะกอนไปหนีบแล้ว
มามามามันมาหาผม
กี้มันหลอกฝั่งผมอะ เอาสิบแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว แล้วครับ โอ้อยู่ฝั่งนู้นเลยพี่มันอยู่ฝั่งนู้น
พี่หนีไปไปซ่อมด้านบน
เครื่องกลางอะเครื่องกลางจะเสร็จแล้วอะ
มานี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่ฮะเครื่องไหน
เนี่ยเครื่องกลาง
วิ่งตามไปอุ้มมา
โอ้ล็อกจะเสร็จ
ไปแล้วทางไปผมกำลังเดินไป อยู่ตรง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห้ามไปไกลก่อน
ไม่รีบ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 
อุ้ยตกใจหมดเลย
เอาไว้นะ รีบ
ดึงเลย
มา
ไป
พี่ดึงเลย
ละมาละ
ฮิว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 เลยฮิวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ความมีนี่หว่า
ฮิวฮิวเลย
พี่ พี่คือ
เก็บไปใส่ตัวเองก่อน
Thank you
แล้ว เกือบ
มันไม่ได้มันไม่ได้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 
ฟังเครื่องพี่อยู่ปะ
มันโซนแล้วเหรอ
โอ้เมื่อเมื่อเมื่อกี้
มีมีอยู่ในเครื่องอันนั้นน่ะ
โซน
หายละ
เครื่องนั้นโซน
หายละ
ไปบ้านใหญ่แล้ว
เนี่ย
ตัวไม่ รอส่องไปสายให้น้องเขาแล้วกัน
มัน
ลามมาฝั่งนี้ลามมาฝั่งนี้
อารมณ์เพ ไม่ เออเมื่อกี้มัน
จ้าจ้า
ว่างว่างว่างสวยสวยสวยวิ่งวิ่งวิ่งกูเล่นเองกูเล่นเองกูเล่นเอง
สวย
กูจะเล่นมาเทพนะมาเล่นมาเทพนะ
ไปนอ
พี่เมื่อกี้
กูเล่นฆาตกรเล่นฆาตกร
ซ่อมดิซ่อมดิ
โดนหนึ่งทีกูยอมกูโดนหนึ่งทีนะ เฮ้ยแต่กูหมุนได้ว่ะ กูหมุนได้ว่ะ หมุนได้ก็เหี้ยโดนหนึ่งเฟส
กูตั้งสติก่อนกูตั้งสติก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
หลอน
วาบวาบวาบ วาบ
นี่ไหนวะบอล
กูส่องโคตรแม่นอะ ส่องผ่านแล้วลวงรวงข้าว นี่มันไม่มีเครื่องที่ซ่อมง่ายกว่านี้แล้วเหรอวะ
เครื่องบนบ้านวิ่ง
พี่อยู่แถวไหนอ่ะ
มาข้อหมูได้ไหม
กลับไปแล้วไอ้เหี้ยมันอันนี้ว่ะไอ้เหี้ยมันโซนเครื่องไปไปเอาด้านบนไปเอาด้านบนไปเอาเครื่องบน
พี่ออมพี่ออมวิ่งวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปพี่ออม
กูเองกูเอง
มึงเล่นใช่ปะมึงเล่นใช่ปะ
อยู่ไร่ข้าวโพดเจอฆาตกร
มึงจะโซนคนนั้นก็แล้วแต่อ่ะเอาเลย
ฆาตกรไล่ไล่ผมไล่ผม
ตอนเอาบนก็ได้นะ
นอนได้นอนได้พักก่อนได้
เรียบร้อย
ไกลวะส่องไม่ทัน ปั่นได้ปะปั่น
วิ่งต่อ
แล้วเชีย
สวย
วิ่ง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 
ลงมาลงมาลงมา
ไปปัดด่านใต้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 ดิ
ด้านใต้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้านใต้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่เฮีย
ต้องแยกปั่นอ่ะด้านบนด้านใต้อ่ะ น้องกูอยู่ไหนเนี่ยอยู่ด้านบนอยู่เหรอ
กูเทน้องกูเทน้องกูกูน้องน้องวิ่งน้องวิ่งกูกูเทอยู่กูเทสวย ไปกูดิ
พึ่งมาพึ่งมาพึ่งมา
มันไม่ไล่กูมันไล่น้อง
เรียบร้อย
ปล่อยปล่อยเขายังไม่โดนสักเฟสเลย
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ปล่อยเลยปล่อยเลย
ส่องได้ก็ส่องนะถ้างั้นน่ะ
เรากู
มาไล่มาไล่มาไล่
เอ้ากด E ไม่ทันไอ้เหี้ยโทษอ่ะ กด E ไปแล้วแต่มันยังโดน
รีโคไปรีโคไปรีโคไป
ครับผม
มาอุ้มน้องอุ้มน้องอุ้มน้อง
มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้มผม
มามาส่องมาส่อง
โอเคโอเค
ไม่อุ้มไม่อุ้มมันเดินไปมันเดินไป
เดินเช็คเดินเช็คเดินเช็ค
กลับมาอุ้มละกลับมาอุ้มละกลับมาอุ้มละ
อุ้มเราอุ้มเรา
พี่พึ่งพึ่งฮิวพี่ออมฮิวพี่ออม
โอ้
ไม่ไม่ไม่ใช่ห้องวีไม่ใช่ห้องวี
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างห้องวี
มันขึ้นบ้านมันขึ้นบ้านมันขึ้นบ้าน
คือพึ่งฉีกไปพึ่งฉีกไปกูซ่อมอยู่
ช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้องกูช่วยน้องแล้ว
ตีอยู่ไปที
สวยสวยแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
น้องวิ่งฉีกไปวิ่งฉีกไป
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮียอย่าอย่าระเบิดพลังเลยไอ้สัตว์
จ้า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 
สวยสวยฉีกไปแปดสิบแปดสิบเก้าสิบแล้วตามไม่ตาม
หัวเครื่อง
สะบัดหลุด
หัวเครื่อง
หัวเครื่อง
มันช่วยอะไรอ่ะพี่
หัวเครื่องหัวเครื่องปึ๊กปึ๊กปั่นข้างบนไปมันเครื่องบนบอกนะ
ปั่นอยู่พี่
เครื่องบนบอกนะ
เครื่องบนใกล้เสร็จแล้ว เพราะผมปั่นเร็วมาก
กูล่อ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 เครื่อง มันมันหัวเครื่องมันหัวเครื่อง
ใครมาทำอะไรแถวเอลทีอ่ะ
ห่วงเครื่องห่วงเครื่องห่วงเครื่อง
ใกล้เสร็จแล้วเปิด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 ไปเปิดประตูไปไปรอหน้าประตูไปรอหน้าประตูไปรอหน้าประตู
กำลังไปครับกำลังไป
ไอ้พึกไอ้เหี้ยกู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 ส่องหน้ามันแล้วมันแหงนหน้าขึ้นนะพึก ฆาตกรวิ่งตามไม่ทัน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 
ผมเลือดเต็ม ด้วยเดี๋ยวผมวิ่งไปเปิดประตูให้
หมุนหมุนหนึ่งทีอุ้ยไฮไลท์ไฮไลท์พึกกูได้ไฮไลท์
เปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิดประตูไปเปิดประตู
ผมอยู่หน้าประตู
อุ้ยเฮียโนวัน ออกเลยออกเลยออกเลยโนวันโนวัน
เปิดประตูอยู่
โนวันนะโนวันนะ โนวันไอ้เคลบอะ ไอ้เฮียโนวัน
ไปอยู่ไปอยู่ผมออกเลยนะผมเปิดแล้วผมออกเลย
ถ้าเราไปประตูขวาใครเปิดอยู่อะที่ที่ยังไม่เสร็จอะเออนั่นแหละ
ไม่อยู่แล้ว ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วอยู่ทำไมอ่ะ
ช่วยได้ช่วยช่วยได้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  มันกลับมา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 
มาช่วยดิ
กลับมันกลับกูเปิดประตูอยู่ไอ้สัตว์
มันกลับมา กลับเปิดเปิดต่อเปิดต่อ
กูหาตัวเทมไฟกูหาตัวเทมไฟ
ผมเปิดเสร็จแล้วผมเปิดเสร็จแล้ว
ไปไปอย่าอย่าเพิ่งออกไปไปช่วยด้วย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โอเคโอเค
รอไว้เดี๋ยวผมไปช่วย
ปอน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 ฆาตกรไปหา
โหโดนวะ
โอ้
พึกพึกช่วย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 เอาโทเทมโทเทมไป
ผมก็วิ่งไม่ทันไอ้สัตว์
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ดึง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 
ดึงดึงน้องดึง
โอเค
ตามมา
วิ่งออก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตามมา
ประตูพี่วิ่งออกประตูพี่วิ่งออก
โมลิไอ้สัตว์เอ้ย
เชี่ยโอ้โห
ใช่เหรอ
โมลี
ออกเลยออกเลยมามา
โมลีน้องพี่ ทำไมเลือกน้องกูอย่างนั้นน่ะปึ๊กโชว์จูดิโชว์จูดิ
หิวไหมหิว
ต้องแขนต้องแขน
ปัก
เรามาทั้งเกมไม่เป็นไรแต้มมันก็เยอะแล้วแหละ
อุ้ยมันสลับทางด้วยเย็ดเค
ฟังที่
แอมพี่ออมเยอะสุดกูไม่ได้จุกเลย
จ้า
เฮ้ยเฮ้ยพูดได้ไงอ่ะไปแล้วอุ้ยกูนอนด้วย
พวกมึงไม่วิ่งออกวะ
เอาเอา
ออกว่ะผมออกว่ะ
ออกได้ปะ
You make me up, you make me a believer, believer. Hey, break me down and build me up, believer, believer. Pain, let the bullets fly, let them rain. My life, my love, my drive, it came from. Hey, you make me up, you make me a believer.